สำหรับช่วง Motor Drive ในวันนี้ เราจะพาคุณไปทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ซีดานหรูไซส์กลางในเจเนอเรชันที่ 9 ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่านอกจากหน้าตาที่ผ่านการ Make Over มาใหม่แบบ Model Change จนหล่อสะดุดตานั้น ในเรื่องของสมรรถนะจะสอบผ่านได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับ Honda Accord 2.0 EL Navi ตัวท็อปคันนี้ค่ะ Honda Accord ถือเป็นรถอีกรุ่นจาก Honda ที่มีความเป็นมายาวนานกว่า 37 ปี ซึ่งได้ฤกษ์เปิดลายผลิตโมเดลแรกตั้งแต่ปี 1976 บนรหัสตัวถัง SJ ต่อเนื่องจนถึงปี 1982 จึงคลอดโมเดลที่ 2 รหัสตัวถัง SY และ SZ ทั้งตัวถังแบบ 3 และ 4 ประตู ก่อนจะ facelift ในปี 1984 ถึง 1985 รหัส AC และ AD ซึ่งถือเป็น Accord รุ่นแรกที่เริ่มเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา จากนั้นถึงเป็นคิวของเจเนอเรชันที่ 3 รหัสตัวถัง CA ที่มีทั้งหมด 6 เวอร์ชันย่อย และในรุ่นนี้เองคือจุดเริ่มต้นของขุมพลังอัจฉริยะ VTEC เจเนอเรชันต่อมาในลำดับที่ 4 รหัส CB ซึ่งได้รับความนิยมในบ้านเรามาก และเรียกกันติดปากว่ารุ่นตาเพชร ที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 1989 ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นโมเดลที่ 5 รหัสตัวถัง CD ในปี 1993 หรือรุ่นไฟท้ายก้อนเดียว และปรับโฉมอีกครั้งปี 1995 เป็นรุ่นไฟท้าย 2 ก้อน และตามด้วยเจเนอเรชันที่ 6 ที่เปิดตัวในปี 1997 รหัสตัวถัง CG ส่วนในโมเดลที่ 7 นั้นเปิดตัวในปี 2003 ถึง 2007 รหัส CL และเปลี่ยนโฉมอีกครั้งในเจเนอเรชันที่ 8 รหัส CP2 ซึ่งเปิดตัวในปี 2008 ที่ทำตลาดจนถึงปี 2012 จึงเป็นคิวของโมเดลล่าสุดในลำดับที่ 9 รหัสตัวถัง CR ซึ่งถือเป็นการ model change ครั้งใหญ่อีกครั้งของ Honda Accord ทั้งดีไซน์ภายนอก รวมถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีต่างๆ อีกมากมายหลายรายการ รวมอยู่ในโมเดลล่าสุดในปี 2013 ค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 2 เครื่องยนต์ 5 รุ่นย่อย ค่าตัวเริ่มต้นที่ 1.299 ล้านในรุ่น 2.0 EL และรุ่น 2.0 EL Navi ราคา 1.419 ล้าน ซึ่งเป็นรุ่นที่เรานำมาทดสอบในครั้งนี้ค่ะ ส่วนบล็อกใหญ่รุ่น 2.4 เริ่มต้นที่ 1.549 ล้านบาทในรุ่น EL ตามด้วยรุ่น 2.4 EL Navi ราคา 1.669 ล้านบาท และปิดท้ายด้วยรุ่นท็อปสุดคือรุ่น 2.4 Tech ที่ราคา 1.799 ล้านบาท สำหรับดีไซน์ภายนอกของ Honda Accord ใหม่นั้น ได้รับเสียงวิจารณ์หนาหู บ้างว่าเหมือน Accord CG2 ปี 97 หรือรุ่นงูเห่า ไม่ก็ว่าคล้ายกับ Hyundai Sonata Body NF ปี 2006 ซึ่งเท่าที่ยืนเล็งอยู่นานก็ได้คำตอบว่ามันสวยกว่าตั้งเยอะด้วยภาพลักษณ์ใหม่ในสไตล์ Luxury โดยเส้นสายและองค์ประกอบที่สะท้อนความหรูหราและสง่างามชัดเจนขึ้น และยังแฝงไปด้วยอารมณ์สปอร์ตอยู่เช่นเดิม ด้วยการลดความโค้งมนทำให้ดูเฉียบคมมากขึ้นกว่าโมเดลก่อน บนพื้นฐานโครงสร้างตัวถังที่ fit and firm ขึ้น ด้วยความยาวที่ลดลงจากรุ่นก่อน 76 มิลลิเมตรที่ 4,870 มิลลิเมตร พร้อมเพดานความสูงที่ต่ำลงอีก 11 มิลลิเมตร ที่ 1,465 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อที่แคบลง 25 มิลลิเมตร ที่ระดับ 2,775 มิลลิเมตร และทำให้มันมีภาพรวมที่ดูดี พร้อมเพิ่มความโดดเด่นตามสมัยนิยม ด้วยไฟแสดงตำแหน่งรถช่วงกลางวัน LED Daytime Running Light ในโคมเดียวกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ที่มีระบบเปิดปิดและปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ดีไซน์เฉียบรับกับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ และกันชนหน้าสไตล์สปอร์ต พร้อมไฟตัดหมอก Built-in ดีไซน์ด้านข้างดูพริ้วไหวด้วยเส้นสายที่ต่อเนื่อง และเสริมความหรูหราด้วยมือเปิดประตูพร้อมระบบ smart key และคิ้วประตูแบบโครเมียม ส่วนล้อแม็กจัดไซส์ 17 นิ้ว พร้อมยางขนาด 225 55 R17 และจบด้วยบั้นท้ายดีไซน์เรียบๆ และดูดีด้วยไฟท้ายแบบ LED เข้ากับกันชนท้ายที่เสริมความหรูหราสไตล์สปอร์ตด้วยชายกันชนล่างที่เน้นเดินขอบด้วยโครเมียม เป็นอันหล่อสมราคา โดยออปชันที่บางตากว่าเล็กน้อย เมื่อเทียบกับรุ่นท็อป 2.4 ภายในห้องโดยสารเน้นที่ความเรียบหรูดูดีมีระดับ รับกับดีไซน์ภายนอก โดยเส้นสายที่ดูกลมกลืนกับโทนสีเบจตัดดำ พร้อมเพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุลายไม้ที่เดินขอบด้วยสีเงินแมททัลลิกได้อย่างลงตัว ประกอบกับฟังก์ชันที่จัดเต็มมาให้ตั้งแต่ในรุ่น 2.0 ตั้งแต่ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ มาตรวัดเรืองแสงหน้าตาคล้ายของ CRV พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ดีไซน์ได้สวยงาม พร้อมสวิตช์ควบคุมระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control กับปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธและปิดท้ายด้วยแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift ที่ด้านหลัง ตามด้วยหน้าจออัจฉริยะ iMid ซึ่งขาดไม่ได้ในรถ Honda ยุคใหม่ รวมถึงจอแสดงผล TFT พร้อมระบบนำทางขนาด 8 นิ้ว ซึ่งใหญ่โตและมองเห็นชัดเจน ติดแค่ตรงสวิตช์ควบคุมการทำงานระบบนำทาง Interface Dial แบบ Joystick ตรงคอนโซลกลาง ที่อยู่ห่างมือไปนิดทำให้ใช้งานไม่ถนัดนัก ส่วนระบบ Entertainment ก็สามารถให้ความบันเทิงได้เต็มที่ ด้วยเครื่องเล่น DVD พร้อมฮาร์ดดิสก์ในตัวความจุสูงถึง 100 กิก ซึ่งมีเฉพาะในรุ่น Navi เท่านั้น ส่วนในเรื่องของความสะดวกสบายนั้น ถึงแม้ว่าในโมเดลใหม่นี้ จะมีมิติตัวถังโดยรวมที่เล็กกว่ารุ่นก่อนก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดเมื่อได้นั่งบนเบาะหนังแท้สลับหนังสังเคราะห์นุ่มๆ แบบปรับไฟฟ้าพร้อม memory 2 ตำแหน่งที่ฝั่งคนขับ ส่วนฝั่งคนนั่งก็เพิ่มความพิเศษด้วยปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าที่ด้านข้างพนักพิง เพื่อให้คนขับโชว์สุภาพบุรุษ เอนเบาะให้สาวได้อย่างสะดวกสะดวก เช่นเดียวกับที่นั่งตอนหลังซึ่งกว้างขวางสะดวกสบาย และสามารถพับได้แบบชิ้นเดียว พร้อมเสริมความเป็น Luxury Sedan ด้วยม่านบังแดดไฟฟ้าที่กระจกหลังและแบบ manual ที่ด้านข้าง เพื่อให้คุณได้สัมผัสความเย็นจากระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์ตอนหลัง ขุมพลังใต้ฝากระโปรง Honda Accord ใหม่คันนี้ เป็นเครื่องบล็อกเล็กแบบเบนซิน 4 สูบ SOHC 16 วาล์ว iVTEC ความจุ 2.0 ลิตร รหัส R20A บล็อกเดียวกับ Honda CR-V ที่รองรับน้ำมัน E85 ซึ่งปรับปรุงมาจากขุมพลัง 2.0 ในตัวถัง CP2 รุ่นที่แล้ว ซึ่งทำให้มันมีตัวเลขสเปคความแรงที่ไม่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังสูงสุด 155 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุดถึง 190 นิวตันเมตรที่ 4,300 รอบต่อนาที เช่นเดียวกับระบบส่งกำลังที่ยกชุดมาพร้อมกับเครื่องแบบอัตโนมัติ 5 สปีด ที่มีระบบ Geared Logic Control คอยควบคุมการทำงาน พร้อม Direct Control และ Shift Hold Control ซึ่งมีอัตราทดที่เท่าเดิม บวกกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ซึ่งพอให้รู้สึกถึงอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ดีขึ้น แต่ไม่ถึงกับจัดจ้านนักตามสไตล์รถหรู และพละกำลังที่เพียงพอใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆ จะมีก็แต่ช่วงจังหวะเร่งแซงบนทางชัน ที่ต้องคอยเรียกพลังด้วยการ kick down หนักๆ และลากรอบให้สุดๆ จึงจะเพียงพอให้แซงผ่านได้ไม่ยากเย็น ส่วนการขับปกตินั้นรู้สึกได้ถึงแรงดึงนิดหน่อยช่วงเปลี่ยนเกียร์ให้พอได้ feel ค่ะ ซึ่งจากการขับทดสอบ Accord 2.0 ใหม่คันนี้ สามารถทำอัตราเร่งในพิกัด 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ด้วยเวลา 14.2 วินาที และวิ่งเข้าเส้นชัยในระยะทาง quarter mile หรือ 4.2 ไมล์ด้วยเวลา 16.9 วินาที ก่อนจะกดคันเร่งจนมิด ต่อเนื่องไปจนเข็มไมล์กวาดไปมากกว่า 3 ใน 4 ของความเร็วที่มีบนมาตรวัด กับตัวเลข top speed ที่เกิน 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมานิดหน่อย ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ใช้ได้ในระดับเครื่องยนต์ 2.0 ที่ต้องแบกน้ำหนักกว่าตันครึ่ง ส่วนในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองนั้น Accord 2.0 ใหม่ใช้รอบเครื่องยนต์ที่ไม่สูงมากนัก โดยที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบจะอยู่ที่ 2,000 รอบ และที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขยับขึ้นมาเป็น 2,500 รอบ ก่อนจะไต่ถึง 3,000 รอบที่พิกัด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งผลให้ Accord 2.0 ใหม่คันนี้ทำตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง จากการวิ่งทดสอบนอกเมือง บนระยะทางร่วมๆ 150 กิโลเมตร ในโหมด Econ ได้ผลเท่ากับ 14.1 กิโลเมตรต่อลิตร เฉลี่ยหักลบกับการใช้งานในเมืองที่ฝนตกรถติด ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลที่ได้คือ 11.3 กิโลเมตรต่อลิตร สรุปแล้ว Accord 2.0 ลิตรใหม่ สามารถทำตัวเลขอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ย 12.7 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ดีเกินคาดเลยทีเดียวค่ะ Honda Accord ใหม่มาพร้อมกับระบบกันสะเทือน ซึ่งเปลี่ยนจากแบบอิสระ Double Wishbone ที่ด้านหน้า มาให้แบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงเหมือนกับรถทั่วๆไป ส่วนด้านหลังยังเป็นแบบอิสระ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงเหมือนเดิม พร้อมปรับเซตช่วงล่างให้ออกแนวสปอร์ตมากขึ้น แต่ยังคงไม่ทิ้งความนุ่มนวลโดยการเสริม Hydro Boost กับ Rebound Spring เพิ่มเข้าไป ซึ่งก็ช่วยได้นิดหน่อย และยังคงให้ความรู้สึกนุ่มนวลที่น้อยไปนิดตามวิสัยของรถหรู ด้วยช่วงยุบตัวที่น้อย และมีจังหวะ rebound รวดเร็วทำให้รู้สึกสะเทือนพอสมควร โดยเฉพาะความเร็วต่ำ แต่พอเข้าย่านความเร็วสูงขึ้น จะเริ่มรู้สึกหนึบแน่น และพอเหมาะกับความเร็ว และให้การเข้าโค้งที่ยึดเกาะได้ดี ด้วยตัวรถที่ไม่เอียงมาก จนรู้สึกแม้จะเข้าด้วยความเร็วสูง ประกอบกับพวงมาลัยแบบไฟฟ้า EPS ซึ่งควบคุมทิศทางได้ smooth นุ่มนวลดูดี และให้น้ำหนักเป็นธรรมชาติ ทั้งความเร็วต่ำที่ขับง่ายเบามือ และความเร็วสูงที่ขับได้มั่นใจ เช่นเดียวกับระบบเบรกแบบดิส4ล้อที่หยุดได้มั่นใจ ด้วยน้ำหนักที่พอดี ทั้งช่วงกดเท้าและจังหวะการชะลอตัวที่ลงตัวสุดๆ พร้อมระบบกระจายแรงเบรก LSD และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VSA มีมาให้ในทุกรุ่น เช่นเดียวกับรุ่น 2.0 EL Navi คันนี้ ซึ่งเท่านี้ก็ถือเป็นมาตรฐานของระบบความปลอดภัย ที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปที่เราพบเห็นได้ในรถราคาล้านอัพ แต่ถ้าอยากจะลองระบบ Safety High Tech กว่านี้ ขอบอกว่าในรุ่น 2.4 ตัวท็อปนั้นจัดมาให้แบบเต็มหน้าตัก ยกตัวอย่างเช่นระบบควบคุมความเร็วและระยะห่างจากคันหน้า Adaptive Cruise Control ACC ระบบเตือนจุดบอดด้านข้าง Honda Lane Watch และอื่นๆ ซึ่งอดใจรอชมตอนทดสอบตัว 2.4 กันอีกทีเร็วๆนี้ค่ะ
Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever.
After hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger.
สรุปแล้ว Honda Accord ใหม่นั้นยังครองความเป็นยานยนต์ซีดานขนาดกลางที่หรูหราและดูดีมีระดับเหนือกว่าคู่แข่งสัญชาติญี่ปุ่นด้วยกัน โดยเฉพาะดีไซน์ที่สวยงามลงตัวทั้ง 2 รุ่น ส่วนในเรื่องของออปชันต่างๆในรุ่น 2.0 ถึงแม้จะไม่ Full Option เหมือนรุ่น 2.4 ตัวท็อปก็ตาม แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับใช้งานได้แบบไม่ขาดมือ เช่นเดียวกับเทคโนโลยีทั้งหมดในคันนี้ที่ยกชุดมาจากรุ่นก่อน จนทำให้รู้สึกเหมือนดื่มเหล้าเก่าในขวดใหม่ ซึ่งให้รสชาติที่อาจไม่เร้าใจนัก ในระดับที่ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถึงตรงนี้ถ้าใครยังทำใจไม่ได้ แนะนำให้โดดไปเล่นตัว 2.4 ที่แรงกว่า และมีของเล่นให้เล่นอีกเพียบ ซึ่งนั่นหมายถึงคุณต้องพยายามใช้ออปชันต่างๆ ให้คุ้มมากที่สุด กับเงินเกือบ 400,000 ที่ต้องจ่ายเพิ่ม หรือไม่ก็คิดว่ามันคือสิ่งที่ไม่จำเป็นซะ แล้วเลือกรุ่น 2.0 คันนี้ รับรองว่าคุ้มค่าและขับโชว์หล่อได้ไม่แพ้กันค่ะ
Faster, makes us stronger. Work it, make it harder, harder, makes us power. Work it harder, make it.